สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ จอ Android Mazda สาม นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นแรม แปดหนึ่งสองแปด นะครับ เจ็ดแปดหกสอง นะครับ สิบจุดสองห้า นิ้วนะฮะ Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ได้หมดนะฮะตัวนี้ ลูกค้ามีจุดประสงค์อยากติดกล้องมองหลังนะครับ ของเดิมไม่มีกล้องมองหลังนะครับ ใส่ interface ก็ราคาค่อนข้างสูงนะฮะ ใช้จอ Android ไปเลยดีกว่านะครับตัวนี้ ระบบเดิมอยู่ครบนะครับ เสียงเข้าทาง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ ระบบเดิมนะครับ อยู่ครบนะฮะ เสียงเข้าทาง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัว decoder นะฮะ เข้าหน้าจอ Android ได้เลยนะครับตัวนี้ ระบบเสียงเป็น coaxial นะครับตัวนี้นะครับ แปลงมาอย่างดีนะฮะนะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้ ไม่มี delay นะครับนะครับ สวยงามนะฮะ
นี่เราอยู่กับรถยนต์ที่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่าขับเป็นยังไง บี วาย ดี Sealion หก ก็มีสิ่งอะไรที่คุณควรรู้บ้างก่อนที่คุณจะไปจองหรือก่อนที่คุณจะไปลองขับศูนย์ถึงร้อยโหมด Hybrid Normal สอง หนึ่ง หกสิบ เจ็ดสิบ
โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะตัวนี้
I'm a motherfucking train wreck.
จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ Mazda สาม สองพันยี่สิบ ซี เอ็กซ์ สาม สองพันยี่สิบ นะครับ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ เปลี่ยนจอทั้งตัวนะครับ สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่มีตัดต่อสายประกันไม่หลุดนะครับ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ